NISSAN CEFIRO สวยๆนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ เป็นรุ่น A32 VIP ค่ะ รุ่นไฟท้ายเต็มนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ปี 1999 ราคาคันนี้นะคะ 59,000 บาทค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ บอดี้เดิมๆ สวยเดิมตลอดทั้งคัน ไม่เคยชนหนัก ตะเข็บ เม็ดอาร์ค เดิมๆโรงงาน สติกเกอร์ แผ่นเพจ ยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ เครื่องเกียร์ปกติสมบูรณ์ดี สีสันรอบคันสวยดูดีตลอดทั้งคันเลยนะคะ ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยค่ะ ราคาคันนี้นะคะเพียง 59,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในกว้างขวางหรูหราลายไม้ทั้งคัน นั่งนิ่มๆ ขับสบาย สีสันสวยงามตลอดทั้งคันค่ะ เลขไมล์ 147,000 กิโลเมตร รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ บอดี้สวยๆ เดิมๆ ตลอดทั้งคันเลยค่ะ ไม่มีชนหนัก ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานค่ะ สติกเกอร์แผ่นเพจยังอยู่ครบทุกจุด เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี ช่วงล่างดีค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเดิมๆ โรงงานไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ เดินนิ่ง เดินเรียบไม่มีสะดุด เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยนครบทุกเกียร์ ไม่มีกระตุก ช่วงล่างแน่นๆ วิ่งหนึบ นิ่มๆ นิ่งๆ ตกหลุมไม่ดัง เลี้ยวสุดไม่มีเสียงดังเช่นกันค่ะ ภายในกว้างขวาง สวยหรู ดูสะอาดตา ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ค่ะ เบาะหนังแท้นั่งนุ่มขับสบาย เดิมโรงงานตลอดทั้งคัน รถสภาพสวยไม่มีขาดทั้งด้านหน้าด้านหลังสภาพดีมากๆเลยนะคะ กว้างๆด้วยค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมากๆค่ะ ราคาสุดคุ้มเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้น สามารถจับจองกันได้เลยนะคะ รถสวยสภาพเดิมๆ สภาพดีมาก หน้าปัด control สวย แผงประตูสวยทั้ง 4 บาน มีจอแอร์ออโต้ แอร์เย็นฉ่ำ สบายตลอดทั้งคัน วิทยุโซนี่ เสียงดีใช้งานได้สบายค่ะ เอกสารต่างๆมีให้ครบพร้อมโอนนะคะ รถถูกต้องตามกฎหมายค่ะ รถสวยนะคะ พร้อมขับด้วย 59,000 บาท ดูรถได้ตลอดเวลาแถวเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี หรือสำหรับท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางไปรับรถนะคะ ทางด้านของคุณเหน่งมีบริการขับส่งให้ได้ทั่วไทยเลยค่ะ วิดีโอคอลให้ชมรถสดๆก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม นัดดูรถ คุยเพิ่มเติมนะคะ คุยกับคุณเหน่งได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ